โค้ชอิสระเฮดโค้ชสมองเพชรทีมชาติไทยชุด U23 เตรียมโอลิมปิกได้ขอสโมสรปล่อยนักเตะเพราะไทยมีโอกาสไปโอลิมปิกหากได้ผู้เล่นสมบูรณ์ อิสระ ศรีทะโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย U23 หวังสโมสรปล่อยผู้เล่นช่วยช้างศึก U23 คัดโอลิมปิกเนื่องจากมองว่าอยู่สายไม่หนักมาก จึงมีโอกาสเข้ารอบหากทีมได้ผู้เล่นสมบูรณ์ในทัวร์นาเมนต์นี้ ช้างศึก U23 เพิ่งเดินทางกลับถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิหลังเสร็จภารกิจการแข่งขันฟุตบอล WAFF U23 Championship ที่ซาอุปี 2024 โดยทีมชาติไทยลงสนาม 3 นัดแพ้เกาหลีใต้ 0-1 จอร์แดน 1-3 และชนะ UAE 1-0 ขณะที่ฟุตบอล AFC U23 Asian Cup 2024 ไทยอยู่ในกลุ่ม C รวมกับซาอุดีอาระเบีย อิรักและ ทาจิกิสถาน จากที่เรามีเกมระดับเอเชีย 3 เกมทำให้ได้เห็นการเล่นของนักเตะและจุดบกพร่องต่างๆ ก็ต้องปรับจูนนักเตะที่เหลือเพื่อเตรียมในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อไป หลังจากนี้ก็ต้องดูในเรื่องของตัวผู้เล่นเพิ่มเติมก่อนว่าจะได้ใครมาเพิ่มบ้าง ส่วนผู้เล่นในชุดนี้ก็จะประเมินกันว่า 3 นัดที่ผ่านมาใครทำผลงานได้ดีในแต่ละตำแหน่ง ก็ได้ประชุมกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลในเรื่องของตัวผู้เล่นซึ่งก็จะมีการประสานงานและรบกวนสโมสรหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในการปล่อยนักเตะมาเพราะเป็นรายการที่สำคัญมากในรุ่นนี้เพราะรายการนี้ที่จะคัดโอลิมปิกเราอยู่สายล่างที่อาจจะยังไม่ค่อยหนักหากมองอีกสายผมมองว่ามันยังมีโอกาสก็อยากจะได้ตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์ไปในรายการนี้ เราก็จะเริ่มเก็บตัวอีกครั้งในวันที่ 8 เมษายนนี้อาจจะมีผู้เล่นบางคนที่ติดภารกิจกับสโมสรอาจจะเข้ามาช้าแต่ต้องรอความชัดเจนของตัวผู้เล่นก่อนว่าจะต้องมาใช้ใครได้บ้างก็ยินดีถึงแม้ผู้เล่นจะมาเข้าแคมป์ช้าอยากฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยทุกคนมีความมุ่งมั่นมีการเก็บตัวเพื่อหาประสบการณ์มาหลายทัวร์นาเมนต์เพื่อรายการคัดเลือกโอลิมปิกครั้งนี้ สำหรับทีมชาติไทย U23 จะรวมตัวกันอีกครั้งในวันที่ 8 เมษายนนี้เพื่อเก็บตัวเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล AFC U23 Asian Cup 2024 ระหว่างวันที่ 15 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม 2567 โดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ อิรักพบไทยที่อัญญานูบสเตเดียมวันที่ 16 เมษายน 2567 เวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ไทยพบซาอุดีอาระเบียที่คอลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมวันที่ 19 เมษายน 2567 เวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ไทยพบทาจิกิสถานที่อัญญานูบสเตเดียมวันที่ 22 เมษายน 2567 เวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย